You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอลเลสโซนอีกครั้งเนาะวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่ ชุดไม่อะไรอ่ะ ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดิน ก็เป็นชุดสายแรปเปอร์เนาะ นี่แรปเปอร์ชุดร้อนแรง ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะ ก็เป็นกิจกรรมเป็นชุดที่บอกตรงว่าอยากได้รอรอรอมานานแล้วแหละ อยากได้หมวก ก็กิจกรรมนะครับ ก็มีให้เลือกของรางวัลนะ เลือกของรางวัลใหญ่ที่เราอยากจะได้หนึ่งชิ้น ก็เราเลือกเลย เลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะ กดยืนยัน คุณเลือกที่จะเลือกใช่แรปเปอร์ นะครับ ก็พี่บอลมีเพชรอยู่ทั้งหมดสาม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเพชรนะ ไม่รู้ว่าเพชรจะพอไหม <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า ครั้งแรกก็ให้หมุน เก้า เพชร มันต้องใช้ทั้งหมด สิบห้า เหรียญโทเค็น นะ เพื่อจะแลกกับชิ้นนี้ได้ นะ ไปกันเลย จะดูว่าพี่บอลจะหมดกี่เพชร สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะ อ่า เดี๋ยวพี่บอลกดไว้ก่อน จะได้คำนวณเพชรให้น้องๆได้ตรง ว่าหมดทั้งหมดกี่เพชร สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอเค ไปอีกหนึ่งครั้ง สี่สิบเก้า เพชร ยืนยัน ไม่เอาอ่ะ ก็คือต้องหมุน หมุนทั้งหมดก็คือเลือกชุดได้นะ เลือกชุดได้มันเหมือน Lucky Royale เลยนะ กิจกรรมนี้นะ กว่าจะออกของรางวัลใหญ่ ได้สกิลปืน แลกได้ไหมอะ แลกไม่ได้อะ มันมีซ้ำได้ไหมอะ ท่าทาง ไปกันเลย ต่อกันยาวๆ เหมาตู้ อ่ะ ได้มาสามแล้วนะ พี่บอลได้มาสามเหรียญ แลกได้ไหมอะ แลกอะไรไม่ได้เลย อ๋อ มีตัวละครด้วย มีแอร์บอร์ด มีหมา มีก็ของรางวัลต่างๆนะ สามารถเอาไปแลกได้อีกทีนึง ไปสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็น่าจะหมดอยู่ ถ้าเหมาตู้นะ ก็เหมาตู้เป็นที่เรียบร้อย ไป ก็ได้มาแล้วกับชุดใหม่ เอ่อ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรใช่ไหม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชร ลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบสี่ เพชรนะครับ ก็ หนึ่งชุดหนึ่งกล่องจะหมดไปทั้งหมดนะ เหมานะ แบบเหมาเลยก็ หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบสาม เพชร หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เพชรทั้งหมดนะ ก็ใครอยากได้ชุดยังไงก็ไปสุ่มกันเลย แล้วก็มีชุดนี้อีก ที่พี่บอลว่าจะสุ่มต่อนะ หนึ่งตู้หมดทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เพชรกับ ชุดใหม่นะ
Eyes of the Eagle.
ซึ่งพี่ว่า ชุดนี้สวย ชุดนี้สวยมาก ชอบหมวกอะ่ะ ไม่ใช่หมวก F แต่เป็นหมวกแก๊ป เอ่อกางเกง นี่ไงเท่ปะ ใส่กางเกงปีกนกก็เข้า นะ เป็นกางเกงใหม่สวยกว่า ก็
Eyes of the Eagle.
ประมาณนี้เลยทุกคน ยังไงใครชอบก็ไปสุ่มกันดูเอานะ กับชุดใหม่ ถ้าใส่แต่หมวก สมมติว่าเราเปลี่ยนเสื้อ สมมติเป็นเสื้อ แต่เสื้อมันก็สวยนะ เสื้อน่าจะเหมือนรอบที่แล้วปะ สมมตินะเอาไฮไลท์แล้วกัน เอ่อ เอาเสื้อหาย เสื้อหาย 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 อ่ะ ก็เนี่ยครับทุกคน สวยนะ ทั้งผ้าปิดปากทั้งหมวกนะ สวยเลยสวยเลย ทั้งหมดก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเพชร ใครอยากได้ก็ไปสุ่มเอา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของพี่บอลเลสโซน และ Facebook เอส วัน ด้วยนะครับ เพจทาง เอส วัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ